อุ้ย อุ้ยท่านผู้ชม อุ้ย เมื่อกี้ท่านผู้ชม ใครจอดอยู่เฮ้อ มาเร็วท่านผู้ชม เอาอีกเร็วโอ้สาธุปู่เฮ้ยเฮ้ยไปก่อนท่านผู้ชม ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเลยนะครับผมที่กำลังรับชมอยู่ในช่องบ่าวแพ็ก Channel นะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่ ศาลปู่พญาเต่านะครับผมวันนี้ มาลุยเดี่ยวนะท่านผู้ชม มาลุยเดี่ยวนะครับมาคนเดียวเพราะทีมงานไม่ว่างนะท่านผู้ชมนะก็ ตั้งแต่ขับรถเข้ามานะครับ ขับรถเข้ามาก็บรรยากาศเงียบมาก นะครับแต่ว่า เหมือนตอนเนี้ย เริ่มมีลมเริ่มมีอะไรแล้วนะครับผม อ่ะก็เดี๋ยวจะรีบเข้าไป จุดธูปบอกกล่าวนะครับจุดธูปบอกกล่าวศาลปู่พญาเต่า นะครับแล้วก็เดี๋ยวสำรวจดูบริเวณข้างหน้าเนี่ยแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่ากลัวสัตว์เลื้อยคลานอะไรต่างๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่ะก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับให้กับช่องบ่าวแพ็ก Channel เฮ้ย ผมตาฝาดป่ะท่านผู้ชม วันนี้ผมอยู่คนเดียวนะ แต่ผมน่าจะตาฝาดนะเมื่อกี้ สาธุเด้อปู่เด้อ ปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ อย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานแห้งเด้อปู่เด้อสาธุ ท่านผู้ชมเมื่อกี้เหมือนปู่ขยับขยับนะครับ อ่ะก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับช่องบ่าวแพ็ก Channel นะครับแล้วก็ทีมงานนะครับ มาวิน Channel ป้าต่อยคนมีเซนส์หนุ่มอาร์มคนเดิมน้องน้ำ Channel พ่อตั้งแหล่คนเดิมนะครับผมอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราเอากล้องไปดูนะครับเมื่อกี้เหมือน เหมือนปู่ขยับนะเดี๋ยวผมไปสำรวจดูแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมไปครับ อ่ะไปครับท่านผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูเลขทะเบียนรถก่อนนะครับท่านผู้ชม เจ็ดหกหนึ่งสองนะครับคันเก่าคันเดิมนะครับตามนั้นนะครับผม มาคนเดียวนะวันนี้ โอเคครับ เสียงอะไรครับท่านผู้ชม เสียงอะไรครับเมื่อกี้ ท่านผู้ชมเมื่อกี้นะครับเหมือนเหมือนปู่ขยับนะ แต่ว่าเดี๋ยวผม ดูบริเวณรอบๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเบิ่งบริเวณรอบๆไม่มีอะไรนะครับผม เฮ้ย ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมนะครับที่เสียงดังนะท่านผู้ชมวันนี้มีลมนะครับอาจจะเป็นกิ่งไม้นะครับ อ่ะมีลมเล็กน้อยนะวันนี้ เนี่ย ก็เริ่มแรงแล้วแหละนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมเดินดูแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ คงไม่มีอะไรหรอกเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวจะได้ สาธุ สาธุเด้อปู่ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภอย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานแห้งเด้อปู่ วันนี้นะครับผมไม่ได้เอาเสื่อมาเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเตรียมของมากราบไหว้สักการะบูชาปู่พญาเต่าเฮ้ย กิ่งไม้อีกแล้วครับ ลมเริ่มเงียบแล้วนะ ลมเริ่มเงียบแล้วนะครับท่านผู้ชม ขนลุกนะครับ นี่นะครับปู่พญาเต่านะท่านผู้ชม ปู่เอ้ยอย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานแห้งเด้อปู่เด้ออืม อันไหนบ่ดีก็ไล่ให้ลูกหลานเนี่ยเด้อปู่ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาตั้งกล้องนะครับแล้วก็จุดธูปบอกกล่าวปู่พญาเต่านะท่านผู้ชม ไปครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบนะครับผม เดี๋ยวมาเตรียมของไหว้นะครับวันนี้ก็ เอาของไหว้มาเยอะเลยครับท่านผู้ชม ครับนี่นะครับ เตรียมมาเยอะเลยนะครับวันนี้ เดี๋ยวผมเอาถาดก่อน จุดเทียนก่อนนะครับ โอ้แต่เมื่อกี้นะครับเหมือนเหมือนปู่ขยับนะตอนที่ ตอนที่ผมเปิดกล้องนะท่านผู้ชม ตอนที่ผมเปิดกล้องนะครับเหมือนปู่จะขยับนะครับ เหมือนปู่รับรู้แล้วนะครับผม ปู่เอ้ยลูกหลานมา ขอโชคขอลาภเด้อปู่ เฮ้ย เฮ้ย ท่านผู้ชม เกือบโดนหัวผมนะเมื่อกี้ กิ่งไม้นะครับ ไม่รู้หล่นมาจากไหนนะท่านผู้ชม สาธุเด้อปู่ เดี๋ยวเตรียมดอกไม้ก่อนท่านผู้ชม มือก็สั่นท่านผู้ชม ตอนแรกเข้ามานะครับไม่มีลมนะ พอเปิดกล้องเริ่มมีลมเล็กน้อยนะครับตอนนี้ก็ เริ่มกลับมามีลมอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ วันนี้นะครับก็ มาขอเลขธูปเนาะท่านผู้ชม มาขอเลขธูป แล้วก็เลขเซียมซีนะครับ ปู่เคยให้ปู่เคยให้ เข้าสามตัวมาแล้วนะครับผม เออเขาสามตัว ถึงสองตัวก็ให้เขามาแล้วนะครับ แต่งวดนี้ผมขอสามตัวตรงๆเลยครับท่านผู้ชม ขอสามตัวตรงๆเลยงวดนี้ท่านผู้ชม ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ได้ร่วมทำบุญนะครับ ส่วนผมก็จะนำมาซื้อของไหว้นะครับแล้วก็ธูปเทียนนะครับขนม นะครับมาไหว้ ปู่พญาเต่าเนาะท่านผู้ชมนะ เออปู่ เหมือนมีอะไรอยู่ข้างในนะท่านผู้ชมนะ อ่ะนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรเนาะท่านผู้ชม อ่ะผมก็จะพยายามมีสติให้มากๆนะครับ เดี๋ยว พอมันนี้เอาขนมมาหลายเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอเคครับ สาธุเด้อปู่ลูกหลานมาขอโชคขอลาภให้ปู่หยิบออกมาเลขธูปหนึ่งอันออกเลขไทยรางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อสาธุ นะครับได้แล้ว เรียกมาสองอันนะผมเลือกเอาอันหนึ่งนะครับตัวนี้นะ เอาไว้นี่เนาะท่านผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวมาจุดธูปนะครับบอกกล่าวนะครับขอโชคขอลาภ กับศาลปู่พญาเต่าเนาะท่านผู้ชม ลมก็เริ่มมาแล้วนะครับ ไฟแช็กไม่รู้จะจุดติดไหมนะครับลมมาแล้ว น่าจะติดอยู่เนาะท่านผู้ชม โอ้ลมเริ่มแรงแล้วท่านผู้ชม ลมเริ่มไหม้แห้งแล้วท่านผู้ชม ตกใจนะครับขอโทษขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม น่าจะลมครับพัดกิ่งไม้หล่นลงมานะครับ โอเคครับคุณผู้ชมก็ เดี๋ยวมาจุดธูปนะครับสักการะบูชาบอกกล่าวปู่พญาเต่าเนาะท่านผู้ชม ขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดสามตัวตรงๆ นะครับให้ท่านผู้ชมก็ อธิษฐานนะครับไปพร้อมกับผมณตอนนี้เลยนะครับ ไปครับ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์มื้อนี้ลูกหลานบ่าวแพ็ก channel มาขอเพิงบุญเพิงบารมี ปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้มีอิทธิฤทธิ์ อืมลูกหลานมามื้อนี้ลูกหลานตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบาก อืมอยากได้โชคได้ลาภ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ โปรดปู่พญาเต่าเมตตาสงสาร ลูกหลาน แล้วก็ เอฟ ซี ที่เพิ่นตกทุกข์ได้ยาก โปรดเผยเห็นสามตัวตรงๆนะเด้อปู่เทวดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้ ลูกหลานได้มาฮอดแล้วลูกหลานได้จุดธูปบอกกล่าวได้นำของไหว้มาไหว้ ทั้งน้ำแดง ให้มาหยิบเอาเด้อให้มาหาเอาเด้อปู่เด้อ ขอให้ลูกหลานเฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยขอให้ เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภสามตัวตรงๆหรือปู่สิให้รางวัลที่หนึ่งก็ได้เด้อปู่เพิ่นยังสิได้ร่วมทำบุญมาบูรณะศาลปู่ให้ยิ่งใหญ่ให้เป็นที่ฮู้จัก เออให้เพิ่นเฮงๆรวยๆปังๆโลดเด้อปู่เด้อสาธุ สาธุ ท่านผู้ชม อ่ะน่าจะรับรู้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมปักเลขธูปไว้ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมจุดเลขธูปเลยนะครับ โอ้ท่านผู้ชม ขนลุกยังไม่หายเลยครับ เดี๋ยวผมตรง ลมลมก็แห้งเหมือนท่านผู้ชม ไม่เป็นไรครับ ลมเริ่มมาแล้วนะครับ จุดติดบนนอท่านผู้ชม แต่ดีนะครับที่ไฟแช็กแรงอยู่นะครับ เฮ้ยอย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานเนี่ยเด้อปู ท่านผู้ชมครับอยู่ตรงนี้ไม่ชินนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะ ไม่มีทางชินแน่ๆครับ นั่น ไฟเทียนก็ดับนะครับท่านผู้ชม ไม่มีอะไรนะครับ ปูเอ้ยยังบดีกับไรให้ลูกหลานเด้อปู โอเคครับท่านผู้ชม จุดเลขธูปเรียบร้อยนะครับ ไฟหอนครับท่านผู้ชม อันนี้มือไม้สั่นนะครับ เดี๋ยวขอเซียมซีปูนะครับวันนี้ เดี๋ยวผมนับเบื้องก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ครบนะครับโอ้ยมือมือกับสั่นตอนนี้ท่านผู้ชม คือผมไม่อยากให้เทียนดับนะครับไม่ใช่อะไรนะ ปู่เพิ่นจังสิได้แนมเห็นนะครับ แต่ว่าลมมาแห้ง ครับลมแรงนะเนี่ยดับอีกแล้วท่านผู้ชมเอาโอเคครับเดี๋ยวมา ขอโชคขอลาภนะครับเขย่าเซียมซี นะครับไปครับ สาธุลูกหลานสิเขย่าเซียมซีให้ปู่หยิบออกมาสามไม้เลขไทยรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อสาธุ ไปครับ ไม้ที่หนึ่งครับ หมายเลขเจ็ดครับ หมายแรกนะครับหมายเลขเจ็ดนะครับหนึ่งกับเจ็ดพี่น้องกันนะครับผม ไปต่อนะครับไม้ที่สองนะครับ สาธุ อืม ออกมาสองไม้ครับท่านผู้ชม ออกมาสองไม้นะครับ เจ็ดสี่นะครับ อ่ะ ทั้งสามไม้ก็เป็นเจ็ดเจ็ดสี่นะครับ หรือว่าหนึ่งเจ็ดสี่นะครับ อ่ะเจ็ดหนึ่งสี่ นะครับผมก็สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม นะครับอ่ะปูไหมาแล้วนะครับ สาธุ สาธุเด้อปู เดี๋ยวผมดูเลขธูปก่อนนะครับ ยังไหม้ไม่หมดนะครับตอนนี้ไหม้ไปหนึ่งตัวนะท่านผู้ชม เดี๋ยว ผมว่าอยากให้เทียนดับนะครับตอนนี้ สาธุ อ่ะ คือวันนี้ไม่ไม่เอาเสือมานะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า กลัวฝนตกนะครับ อ่าเพราะว่าตอน ก่อนที่ผมจะออกมาเนี่ย ก็มีลมแล้วก็ฟ้าเหมือนฟ้าร้องด้วยนะครับ เนี่ยแบบนี้เลยนะครับเนี่ยตอนนี้ลมก็แรงนะท่านผู้ชมนะ อุ้ยอุ้ยท่านผู้ชม อุ้ย เมื่อกี้ท่านผู้ชม เหมือนเหมือนอะไรอยู่โผล่มาตรงนี้นะครับ สาธุเด้อปู่ เฮ้ย ตกใจเพื่อนท่านผู้ชม หายไปแล้วนะครับ โอ้เลขธูปไหมวัดเลย ตอนนี้รอเลขธูปอย่างเดียวเลยนะครับผม ไม่อยากให้เทียนดับนะท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชม ตอนนี้ลมลมกำลังมานะครับ แต่ว่าเบื้องหันนี่ เต็มเต็มนะครับเมื่อกี้เต็มเต็มเลยผมตกใจเลยท่านผู้ชม เว้ย ตอนนี้รอเลขธูปอย่างเดียวนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเอากล้องนะครับ เหมือนมีอะไรอยู่ข้างหลังนะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเอากล้องไปดูนะครับว่าคืออะไรนะครับ แล้วก็มาดู เกือบล้นถือหัวนะคุณผู้ชม เดี๋ยวกล้องมาดูเลขธูปด้วยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ไม่หมดนะครับ โอเคครับไปครับไปครับคุณผู้ชมแต่ว่าเลขธูปยังไม่ไม่หมดนะครับ เมื่อกี้เหมือนมีอะไรอยู่ตรงนู้นนะ เออ เหมือนมีอะไรไม่รู้นะครับ เนี่ยโผล่ออกมาเหมือนผมตกใจเบิดนะครับ เหมือนมีอะไรก็ก็แก๊กๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชม อืม เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ ไม่มีอะไรนะท่านผู้ชม เหมือนเหมือนนี่หยังนี่แหละท่านผู้ชม อืม เฮ้ย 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 เนี่ยเขาไม่มีอะไรเนาะท่านผู้ชม มอไซค์จอดอยู่พุ่นเฮ้ย ปู่ขยับหรือเปล่าครับท่านผู้ชม เหมือนปู่ขยับนะเมื่อกี้ ใช่ไหมครับ ผมไปดูมอไซค์นะครับเมื่อกี้ สาธุเด้อปู่อย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานแห้งเลยเด้อ ท่านผู้ชมตอนนี้ผมรอเลขธูปนะตอนนี้ยังไม่ยังไม่หมดนะครับ อืม เดี๋ยวเมื่อกี้สงมีมีมีพวงมาลัยนะท่านผู้ชม อยู่ข้างในเหมือนมีพวงมาลัยด้วยนะครับ ตอนกลางวันผมก็ไม่ได้มานะครับ อืม โอ้ท่านผู้ชมขนลุก เออ อุ้ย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 หน้าเมียท่านผู้ชม อุ้ย เฮ้ย ปู่ขยับมาหาเลขธูปนะครับ ปู่ขยับมาหาเลขธูปคุณผู้ชม เลขธูปไหม้หมดแล้วครับ เลขธูปไหม้หมดแล้วอุ้ยใหม่ป่ะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูเลขธูปนะครับผม เลขธูปนะครับที่ศาลปู่พญาเต่านะ คุณผู้ชมไหม้หมดหรือยังนี่เดี๋ยว ไหม้หมดหรือยังครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ยังไม่ไม่หมดนะครับนิดเดียวนะครับผม อ่ะ นี่นะครับ เหลือนิดนึงนะครับ แต่ดูแล้วน่าจะเป็น เลขสี่ไหมครับ เดี๋ยวรอรอแป๊บหนึ่งนะครับผมโอ้ตอนนี้ก็เสียวนะครับ เนี่ยอยู่ข้างในอ่ะ เฮ้ย ไก่ลมนะผู้ชม น้ำก็เฮีย ไก่ลมตอนนี้ถ่ายเลขถูกไหมเบิด เพราะให้ต้องต้องดูให้แน่ใจนะครับว่าเป็นเลขอะไร ผัวสาธุ หลวงปู่นะครับ ตอนนี้ เหมือนมีอะไรจ้องผมอยู่นะครับ อืม อ่ะเลขธูปนะครับไหม้หมดแล้วนะท่านผู้ชมนะ น่าจะเป็นเลขสี่นะครับ เดี๋ยวผมอยู่ไกล แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ โอเคครับไหม้หมดแล้วนะครับ เลขธูปนะครับที่ศาลปู่พญาเต่านะครับผม สองศูนย์สี่นะครับ สองศูนย์สี่ท่านผู้ชม อ่ะโอเคครับตามเออ เฮ้ย โอเคครับตามนั้นนะครับผมสำหรับตัวเลขนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับผม ทางช่องบ่าวแพ็ก channel ก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เท่านั้นนะครับ ตามนั้นนะครับผมขอให้เฮงๆรวยๆหมันๆปังๆครับผมเออในเลขเด็ดสามตัวน้ำปูพญาเต่า อ่ะโอเคครับผมตามนั้นนะคุณผู้ชม หลังคาลั่นนะครับ ลมก็เริ่มมาแล้วนะป่วยแล้ว โอเคครับผมได้โชคได้ลาภแล้วแต่ว่าน้ำเฮียลงมาน่าจะผมมีอย่างนะครับ นมกับเฮีย โอเคครับผมก็ตามนั้นนะท่านผู้ชม เนี่ยแต่ผมสงสัยเหมือนมีอย่างเนี้ยผมอยู่ข้างในอ่ะ เหมือนมีอะไรมองผมอยู่ตรงนั้นเนี่ย เห็นไหมครับ เฮ้ย อ่ะโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ได้โชคได้ลาภแล้วเนาะก็จะได้กราบลานะครับปู่พญาเต่ากลับบ้านแล้วนะครับผมสาธุเด้อปู่ลูกหลานได้โชคได้ลาภแล้วปู่เผยเห็นสามตัวตรงๆแล้ว ลูกหลานจะได้ขอลาปู่กลับบ้าน ขอให้ลูกหลานเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยให้ได้โชคได้ลาภกลับบ้านไปนำได้เลขเด็ดสามตรงตรงไปฝาก เอฟ ซี สาธุเด้อปู่ให้เฮงๆรวยๆมันๆปังๆเด้อปู่โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับผมอ่ะแล้วก็ทีมงานนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับมาวิน channel ป้าต่อยคนมีเซนส์น้องน้ำ channel พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำด้วยครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมดับเทียนก่อนท่านผู้ชมตอนนี้เทียนเหลืออันหนึ่งนะครับโอเคตามนั้นครับผมอ่ะโอ้ยท่านผู้ชมมาเร็วท่านผู้ชมเอาอีกเร็วโอ้สาธุปู่เฮ้ยเฮ้ยไปก่อนท่านผู้ชม